สวัสดีครับ ครับผมวันนี้อาจจะแปลกนิดนึงพวกเรามากันครบเลยนะวันนี้เป็นวันปีใหม่ของพวกเรานะครับก็จัดกันแบบนี้ทุกปีอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้เราจะทำคลิปย่อยออกมาเหมือนแบบปีนึงนานๆแต่นานจะได้มาอยู่กันครบแบบนี้นะครับจริงๆขาดไปคนหนึ่งสายังมาไม่ทันนะครับ
ติดธุระอยู่
ใช่แล้วก็วันนี้นะป้าถาเองนะครับก็มีเกมมาให้น้องๆทีมงานพวกเราเนี่ยได้เล่นกันนะครับวันนี้แจกเงินทั้งหมด สามหมื่น บาทนะครับ แต่เอาไปซื้อโน่นซื้อนี่หมดแล้วเหลืออยู่พันห้า
กลับบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ต่อก่อน
อยู่ต่อก่อนนะแล้วก็เดี๋ยววันนี้พ่อถาเองนะครับมีเกมมาให้เล่นนั่นก็คือเติมคำในช่องว่าง มีทั้งหมดสองหมวดหมู่เดี๋ยวมาตามดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้ววันนี้ก็จะมีตาลอยๆอยู่สองคนนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ส่องส่องกันแล้วกันส่องกันแล้วกันว่าใครตาลอย
คงไม่ใช่ต้นหรอกครับ
ตาแข็งโป๊กเลยเฮ้ยมีเรื่องเล่า
ไม่ไม่มี
มีมี
ไม่
ก็คือตอนแรกอ่ะในกลุ่มพวกเราเนี่ยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจัดปีใหม่เราจะคุมธีม
อ๋อ
แบบแชร์กันมาเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคนโน้นบอกว่าธีมอะไรนะธีมธีมแคมป์ธีมพยาบาลขอทานโน่นนี่นั่นแล้วเสร็จวิชาชีพแล้วพ่อเองก็เลยบอกเอ้ยเดี๋ยวเราทำธีมขอทานไหมเพราะว่าจะประหยัดไม่ต้องมาซื้อเสื้อผ้าใหม่อ่าแล้วทุกคนก็เออก็ได้ก็ได้แล้วเสร็จปุ๊บพอมานั่งคิดอีกวันหนึ่งบอกว่าไม่เอาดีกว่ากลัวทุกคนแบบแต่งลำบากเออทุกคนน่ะก็อ่านข้อความนั้นหมดเหลือคนคนเดียว
นี่เหลือพี่สาด้วยนะพี่สาเมื่อวานเขาบอกว่าจะมาตีมแคมป์
อ๋อ
ก็ยังเข้าไงก็ยังเข้าไง
พูดง่ายๆพี่ต้นน่ะตกค้างคนเดียว
โทรศัพท์แบตหมดครับไม่อ่าน
ได้โอเคครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้รับรางวัลอะไรกลับไปบ้างนะวันนี้ก็คือเหมือนแบบเฮ้ยมาร่วมสนุกด้วยกันนานมากแล้วที่เราไม่ได้มาเล่นเกมแบบนี้ร่วมกันนะครับอ่ามาพร้อมไหมทุกคน
พร้อมครับ
เลย หมวดหมู่ขนมไทย
โอ้
ขนมไทยไม่ใช่ปูไทย
รู้เลยรู้เลยรู้เลยรถช่องแน่นอน
เดี๋ยวก่อนตอบนะเอานิ้วไว้ติ่งหู
อ่าได้ครับผม
ใครคิดว่าได้ยกมือขึ้นเลยนะ
อ่ะลืมบอกกติกาอย่างไปเพราะใครที่ตอบได้นะครับคุณต้องมาจับรางวัลจากในนี้
ว้าว
ใช่ต้องสุ่มอีกรอบนึงอีก
ไม่ใช่ว่าได้เลยเหรอคะ
สองสองคนข้างหลังตื่นตื่นก่อนตื่นก่อน
จับหูไม่ตอบ
หวานตาแดงมาก
จับหูแล้วยืนหลับไม่เอานะ จะบอกว่าเกมนี้นะครับ คนที่น่ากลัวที่สุดนะครับคือพี่โบ
ใช่
พี่โบเมาไม่เป็นไร
แกล้งมึนแกล้งซึมแกล้งซึม
อ๋อเอาละครับทุกคนพร้อมไหมครับมีทั้งหมดสิบคำนะครับเดี๋ยวคำแรกเดี๋ยวมาดูกันนะครับพร้อม
คลองแคง
พี่ตาลตอบว่า
คลองแคง
คลองแคลง
อะไร
นับยังแม่นับยัง
อ้าวก็เมื่อกี้ไม่เห็นใครยกมือก็เลยตอบ
จะตอบลองกองถูกต้องเอ้
ลองกอง
ลองกอง
ผลไม้
เออไง
ตกลงนับไหมอ่ะ
ฮะ
หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรก็ตอบได้ยกเลย
อ่า
อ่าแต่ว่าพี่ตาลต้องลุ้นอีกนะว่าได้อะไรอ่ะหยิบขึ้นมาหนึ่งอัน
มีมีแบบอดไหม
มีมีอดอดไม่พอนะ
ลัคกี้โด
อดด้วย
ไม่อดเสร็จไม่พอต้องอาจจะแบบยึดของที่ได้ไปแล้วด้วย
อะไรเนี่ย
ถ้าต้องจ่ายถ้าต้องจ่ายนี่ไม่เล่นได้ไหม
อ่ะเปิดครับได้อะไรลุ้น
ว้าวยี่สิบว้าวยี่สิบ
เงินสดเงินสดเงินสดเอ้
อันนี้คือรางวัลแจ็คพอต
ใหญ่จังแล้ว
เป็นเป็นไปได้ไงรางวัลใหญ่แตกตั้งแต่ข้อแรก
มียึดมียึดคืนด้วย
อันนี้คือรางวัลใหญ่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แกไปนอนต่อไปเมาต่อ
มียึดคืนด้วยนะ
เออระวังด้วยนะ
เดี๋ยวเรามาดูคำที่สองกันเลยดีกว่านะครับคึกคักกันใหญ่เลยนะครับ
จับหูจับหู
เตรียมยกนะ
อ่ะจับหูนะ พร้อมไหมครับ
อินทนิน
อินทผลัมเอ้ยใคร
อันนั้นผลไม้
ลาหรือเปล่า
อินทิรา
อินทิรา
อินทิราไม่ได้
แล้วฉันจะตอบอะไร
อินทนินเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ตอบได้เลยใช่ไหม
ใช่ตอบเลย
ขนมอะไร
ยกมือเมื่อกี้ยกมือ
มันเป็นเหมือนขนมต้นใหม่แหละ
ตอบเลยตอบเลย
เขียว
โอ้โหแปรงสีฟัน แปรงสีฟัน แปรงสีฟัน
ชอบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวโบกับเจนจะไปแล้วนะ
ตอบถูกก็ยัง
ให้ให้ยาสีฟันพร้อมเลย
นี่มันตีมไง
เฮ้ยอะไรบ้างก่อนนะขนมเนี่ย
ขนมไทย
ขนมไม้ขนมอย่างแล้ว
อินทผลัมก็มา
อินทิราเป็นขนมหวาน
นี่จะบอกว่าแกมนิ่งเลยว่ะ
โอ้ยแกม
เอออันนี้ไม่รู้จักเมื่อกี้
อ่ะมาพร้อมนะครับข้อที่สามนะครับ พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมค่ะ
ยกมือนะแล้วตอบไปนะ
พระพายค่ะ
ดูที่เหลือตาลอย
คืออะไรอ่ะคืออะไร
พระพายถูกต้องโอ้โหบิวรู้ได้ไงอ่ะ
สุดอะบ้านเขาขายแน่เลย
เฮ้ยขนมอะไรวะมันขนมอะไรวะ
มีใช่
เคยได้ยินอยู่
ใช่ครับพระพายครับ
หนูก็เคยได้ยินแต่พี่มิวตอบแล้วนะ
เสื้อหนึ่งตัว
โอ้โห
ได้เยอะแล้วเนี่ยได้เยอะแล้วเนี่ย
เอาไปเลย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 
เออพี่เคยได้ยินอย่างที่ไม่รู้จัก
ไปแคมปิ้งได้เลยเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยใส่ไม่ได้หรอกนะเนี่ย
ทำไมขนมเราเกิดไม่ทันเลยวะ
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
เราเกิดทันแต่เราโง่โง่โง่
อ๋อเหรอ
อ่ะมาพร้อมไหมครับทุกคนพร้อมพร้อมยกมือแล้วตอบครับ
สาคูไส้หมูครับ
ฟิล์มฟิล์ม
โอ้
ฝั่งฝั่งโน้นฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ฟิล์มยังไม่รู้ด้วยว่าคืออะไร
หนูยกไปแล้วแต่พี่ต
บอกให้ตอบเลยไง
ตอบเลย
ไม่รู้ไงเออ
พี่ตาลตอบว่า
สาคูไส้หมูไง
สาคูไส้หมูถูกต้องพี่ตอบเลย
พี่บอกหางหนู
ก็หนูยกข้อให้หนูแต่พี่ตาลพูดขึ้นมา
เอาไม่เป็นไร
ใครต้องพูด
อย่าให้จับสองอันเลย
เอออ่าให้ให้สองอันเลยฟิล์มตอบว่าอะไร
ก็เหมือนพี่ตาลนั่นแหละก็หนูยกก่อน
อ่ะให้อ่ะ
เออเก่งกันเนาะนี่ไม่ได้
รักไก่
ได้
เลยวะ
แปรงสีฟันคนละอันแหละ
ตาลได้
แป้งซีฟันเอาไม่ใช่
ยี่สิบบาท
แป้งหนึ่งกระป๋องเดี๋ยวเดี๋ยวแบบอาบอาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยวยืมผ้า
เช็ด ตัวต่อ
ทาแป้งต่อ
อันนี้ของ
แป้งต่อด้วยแป้งก็ต้องให้พี่ต้นปากเปล่า
จริงด้วย ของรางวัลหมวดแคมปิ้งแน่ๆเลย
เฮ้ยเมย์เมย์ตัวเต็งทำไมเงียบๆมาตัวเต็งเนี่ยอะไรวะ
ไม่รู้จักสักอัน
เราเกิดไม่ทันนะรู้เราเนอะ
เล่นเล่นมาถึงข้อที่ห้าแล้ว เอาไงกติกา
เอาสักอย่าง
ยกแล้วตอบ
ยกตอบ
ยกก่อนแล้วค่อยตอบ
อ่ะได้ยกมือนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูเองว่า
ยัง ไม่ตอบนะแล้วก็เลือกนะ
อ่ะโอเค พร้อมไหมครับทุกคนตั้งใจหน่อยนะ
กำลังรอ
พร้อมลุย
กล้วย
กล้วยบวชชี
เอาละ
เดี๋ยว
มันพึบเลย
เดี๋ยวยกกันมองไม่ทันเลย
รีเทค
เอาอย่างนี้เอาหน่อยออก
เอ๊ะเฮ้ยใครออก
เดี๋ยว
คือใช่ไหม
แกมไม่ได้ตอบอะไม่รู้เรื่องเหรอ
มืออยู่นี่
อ่ะ
นี่นี่
อะไรวะ
โอ้โหโอ้โหเท่เปล่าเท่เปล่า
โอ้โห
ตอบตอบก่อนเพื่อนตอบก่อน
กล้วยบัญชี
โอ้โหแล้วงงมากเลยมือ
เอาไปเลยสบู่นกแก้ว
รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่
สบู่นกแก้วสบู่นกแก้ว
เงินสดสองร้อย
อะไรกันเนี่ย
ไม่เอาอีกได้ไหม
นี่มันเป็นไปได้ไง
อะไรอะมือดำ
ได้เยอะอยู่เลย
โอ้ย
อ่ามาข้อต่อไปเป็นข้อที่หกนะครับ พร้อมไหมครับทุกคนพร้อมลุย
เฮ้ยไม่เห็นคำหน้า
โบก่อนนะโบวุ้นกะทิใบเตย
เฮ้ย
ได้
อย่าคิดว่าเขาจะได้พันห้าไม่ได้หรอก
เขาไม่มีเขาไม่มี
มันห้าตื่นเลยอะ
ทิชชู่เปียกทิชชู่เปียกทิชชู่เปียก
จะได้ตื่นจะได้ตื่น
จะได้สั่ง
อันนี้ใช้แล้วปะเนี่ย
โอ้โหพี่ชูเปียกอูตึงอ่ะ
วุ้นกะทิเรา
พร้อมไหมครับพร้อมเลย
สบู่
โบฟิล์มบิว
เออ
อ่ะตอบเลยคนแรก
โอ้สบู่สบู่ตามเลย
ไม่ไม่โบโบโบ แล้วก็ฟิล์ม
อ่ะฟิล์ม
สาคูบัวลอย
โอ้โหไอ้แบงค์บอกสบู่ขึ้นสบู่
สบู่มาแล้วสบู่
เอ้
เมื่อกี้โบฟิล์มบิลใช่แล้วก็
พี่แกมสบู่สบู่จริงตอนแรกจะตอนแรกมันจะได้
มันบอกสบู่
ให้ผมตอบผมจะตอบว่าสาคูบัวตอง
ใช่หนูให้หมดเลยสาคูไปไหนแล้วอ่ะ
ทารักแร้
ไอ้ที่ทาขอบปากแตกไง
อ่ะที่ทารักแร้
เฮ้
จะไม่เหม็นแล้ว
พร้อมลุย
อะไรวะ
เอาใครจะยก มันม่วงฉาบ
อ่ะ
นึกคำหลังอยู่
อ่ะ โบตอบว่ามันม่วงฉาบพี่แกมตอบว่า
ก็มันม้วนขาบอะครับ
อะไรมันม่วน
มันม่วนไม่
ภาษาไม่ได้เหมือนมันหมาไม่ได้
มันม่วงฉาบถูกต้อง
เฮ้ยเฮ้ยเราสุดท้าย
ได้เงียบเลย
เช็ดชู่ไง
พันห้า
ไม่มี
เช็ดชู่
ขนมหนึ่งห่อ
เฮ้ยเราได้ใหญ่สุดเลยนะเนี่ยเฮ้ย
สองร้อยไม่มันมีอันนึงว่าให้แตกแตกด้วย
แบ่งเพื่อนข้างๆ
แตกแบ่งทุกคนอะไรเงี้ย
เก็บอีกอันนึง
พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมค่ะ
พร้อมเก้าแล้วนะครับ
ยกมา
ลุย
โอ้ย
เอ็มเอ็มเอ็ม
ตะโก้อัญชัน
ตะโก้อัญชัน ถ้าตอบผิดแจกรอบวงนะ
ให้หนูเถอะหนูยังไม่ได้เลย
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
รู้เห็นแล้วเห็นแล้วตะโก้แต่ไม่รู้ว่าข้างหลังอะไรแสนแปด
สามร้อย
แลกกันแลกกันแลกกัน
โอ้โหเพียงยกก่อนเมื่อกี้
ข้างหลังเขาเขียนว่าแลกกับเพื่อน
ดูบิวว่าแรก
สามร้อยบาทพร้อมไหมครับทุกคนข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ตั้งใจนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ลุย
เอา
เบลตอบว่า
กล้วยเชื่อม แกง
ผิด เจน
กล้วยเชื่อม
ไม่
แตงเหรอ
ไม่ใช่
ฟิลฟิลฟิล
กล้วยเชื่อมแดง
ถูก
กล้วยสีแดงไง
ใช่
เงินสดหนึ่งร้อยบาท
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เติมคำในช่องว่างหมวดหมู่ขนมไทยนะครับ ก็สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับสำหรับคนที่ได้รางวัลก็ดีใจด้วย คนที่ไม่ได้ก็สมน้ำหน้าคุณนะครับ
เดี๋ยว
ไม่ไม่คนได้ก็สมหน้าคนได้นะคะ
ทิชชู่เปียกทิชชู่เปียกนะ
คนที่ไม่ได้นะ มีน้องเมย์พี่แก้ม
ยกมือ
เจนสามคนเนี่ย
ไม่
ตอบเลย
ไม่ไม่เป็นไรแม่ยังมี อี พี ต่อไปเดี๋ยวมาตามดู อี พี สองกัน